หมดปัญหาประตูตกประตูฝืด ลูกปืนมีเสียงดังให้น่ารำคาญนะคะ เข้ามาเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางที่ร้านเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ติดตั้งประตูดูดนะคะ แต่เข้ามาเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางที่ร้านก่อนสำหรับงานชุดลูกปืนนะคะ เราบิ้วงานไม่ให้เสียหายนะคะ ลูกค้าที่เปลี่ยนชุดลูกปืนกับทางร้าน สามารถนำมา ซ่อมบำรุงกับที่ร้านได้ตลอดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด ช่างวิเชียร Jiro auto part นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสอง ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอยเก้า ซอยข้างปั๊มปตทนะคะ โทรนัดหมายได้เลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
นี่เขาปลูกเองไหมตอนนี้ มะพร้าวอ่ะ เขามีที่ปลูกเองไหม อ๋อ แต่เขาซื้อเขาปลูกไม่พอหรอกซื้อซื้อด้วยอ่ะ